กินบักข้าวละสะดือแพ้ข่าวทางบ้านสีแยงประเด้อคนเลยละแล้วเด้อละเราแย่งโซตาแพ้ดินมักจะดินสินใจใจตัดใจแนวยองสินใจใจให้ตัดใจแนวยองเด้อคำเกยาสมีงวขอไปน้ำลอยอยู่ต่ำลูกเก่านั้นลูกเก่านั้นเมียเก่าป่าสาให้นี่มานอนดอกหมอพนังคอยถ่าเดี๋ยวนี้ข้าความบ่บ่หนักบ่บ่ทันเสีย อ้าว เป็นใดก็เท่าพอบาดนี้ห่างเหินกันไปหลายปีดีดับจังได้มาบอกกันมาเห็นหน้าเห็นตาเจ้าก็ไปทางหนึ่งข่อยก็ไปทางหนึ่งค่อยแห้งและละเป็นได้อยู่บ้านอยู่เฮือนก็ว่าห่างหมายไส้โทษมาละละบาตีว่าสำหรับหมอลำสุวรรณก็ห่างหมายไส้โทษมาเดี๋ยวพนว่ากูว่าแล้วกูว่าแล้วว่าตีว่าอันผู้หนึ่งอยู่วันหนึ่งผู้หนึ่งอยู่วันหนึ่งแต่ว่าไปปลูกบักลำไยบักลินจีอยู่ใสพานะมาละลักตายนี่จากสมนำหามึงเบาเทวดาแต่งไว้ตัวอีพี เทวดาแต่งไว้ให้ข่อยกับเจ้า เออเจ้าสิวางใดพี่นางตายอีหลีตี สาธุขันมันตัวอีหลีกันมันตายน้ำกันแน่แม่ <laughs> โอ้ยบ่เป็นหยังดอกอีพีเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นของธรรมดาข่อยกับเจ้าจัดมาเห็นกันเนาะอายเนาะบัดนี้ข่อยเคยเกิดหอดแต่สมัยเฮาล่ำใส่กันสมัยแต่กี้เป็นหนุ่มสมัยแต่กี้ข่อยก็ยังเป็นสาวอยู่กว่านี้เฮวางซานรอดบัดนี้มันยังคือหอดกันเท่าจานตายเราไป เท่ามาแค้นจาน เรียบร้อยเบิดแล้วเหลือแต่เจ้าแม่นบ่อีกไม่นานรออีกสักครู่เดี๋ยวเจอ <laughs> เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอว่าต้องประมาทความแก่มันซ่อนไว้อยู่ใส่บัดเนี่ยความตายมันซ่อนไว้กับความแก่แม่นบ่หรือซ่อนไว้อยู่กับความตายคือกันความแก่นี่ก็ได้แก่แล้วบ่แล้วได้ตายพร้อมนั่นล่ะเพิ่นว่าฮักกันเด้ออายเด้อแม่นสิเฒ่าสิแก่แม่นสิหนุ่มสิสาวก็ตายได้คือกันบ่เรียกมือเรียกวันบ่เรียกเวลาการเพราะฉะนั้นคนเฮานี่ฮักกันแล้วเห็นหมากะคิดฮอดเด้อเฒ่าประยูนจะเบิ่ง มือเจ้าสมาเปียกแท้ ยังไม่สีน้ำหลายแท้ สัวว่ามีหู้คือตู้ข่อยมันสิบ่ได้เฮ็ดตากาใส่หุ่นที่ข่อยว่าซะดอก <laughs> เอาบ่เป็นหยังนี่ล่ะพี่เอ้ยเพิ่นว่าฮักกันไว้ดีกว่าสั่งกันเพิ่นว่าฮักกันนี่เห็นหมากะเจ็ดฮอดเด้อพี่เด้อบัดสั่งกันเข้าแล้วนี้สร้างกะซ้ำมา มนุษย์ไต่โป่งฟ้าหลายอย่างแต่สิเหตุมีแยบย่นกลละเม็ดกะเหลี่ยมหลายแต่ลุ่มลินคิดเบื้องดินกับฟ้ามันไกลกันบ่ย่าเมียบัดสั่งกันเบื้องนี้อยากให้อยู่ฟ้าฟ้าจะป่า นั้นบ่ว่าไกล พี่ยุน พอยุน ย้ำหักกันอยากอยู่ไกลไกลบ่อยากห่างพ่อเม็ดเวียกบ่งานการบ่เฮ็ดกะว่าดีทั้งนั้นพอยุนเอ๋ยย้ำสังกันมาแล้วมีหน้ากะว่าโคกคันมีโศกกะว่าหวยมีควายโตว่ากะปอม มีผ้าห่มกะว่ามีผ้าอ้อมเผินไม่กะเป็นตำมีทองคำของกินกะว่าเป็นของเกย้ำหักกันมาแล้ว เพเพกะขึ้นนั่งแป้นโผโผพังพังฝากะบ่ได้แอมแป้นโผโผพังพังฝากะบ่ได้แอมกะยัง ย่องดอกว่าดี ได้กินหยังจังเสกะเที่ยวแบงเที่ยวปั่นกินน้ำกันเกลือปีกปลาแดกแกงแรงเศร้าถึงปะย่ำกินเหล้าให้ได้กะคือทอดขันบ่เอิญผู้นั้นขันบ่สวนผู้นี้โอมา แล้วหอดบ่ กิน บ้าย้ำมากันแต่มีกอกยากินกะเที่ยวแบ่งกันจูดโดดน้ำกันคนละปุกกะเราดีใจย้อนพี่ประยุนคิดเบิ่งขอนง้อยขี่กะง้อยกันคนละงาย้ำเสียไป ย้ำเสียมา ย้ำเขาออกกะเอินเอินแล้วจังคอยไปย้ำหักกันอยากอายุไกล ไกลกะเว้ามวนส่วนขันเที่ยวไปมาหากันกะเซินบานหานหาวเอิ้นกันมากินเหล้าซุ่มแซวปิงกีวิทย์อย่างเดียวแต่บาดขึ้นนั่นนี่ วิทย์อย่างเดียวแต่บาดขึ้นนั่นนี่มันลืมเอิ้นว่าโมกัน พี่ยุนฮักเด้ออายเด้อทุกอย่างหายยาลักเล่นเมียกันเด้อพี่เด้อทุกอย่างหายยาลักเล่นเมียกันผู้ใดมีเงินพันในแบ่งปันกันใส่ผู้ใดมีเงินแล้วอย่าจ่ายหลายเด้อเงินดอกมาถามคืนบ่ได้มันสิยุ่งแก่เจ้าของเงินคำนี้ไก่เจ้ามันเป็นเขาคืองัวปลาขั้นทานดีเพิ่นกะ